เก็บเอาไปทำชาจ้ะพี่น้องก็มันสิหล่นไป ก็นี่ไปตากแดด เป็นน้ำซับก็ได้จ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็เกิดหมาก หมากมันก็ไป น้ำซับก็ได้จ้ะ บางคนก็แพ้นะจ๊ะพี่น้อง บางคนก็แพ้ ดอกสีนี่มันร่วง ร่วงแล้วก็จะเป็นหมากสีเอ่อ ม่วงๆจ้ะ อันนี้ ดอกยังอ่อน เก็บเอาดอกขาวจ้ะเพื่อนๆ เก็บเอาดอกขาวเด้อ โอ้ย เอ้ยตำแย่ตำขาข่อย เอ๊ะเอ๊ะตำแย่ อันนี้มันขมจะอย่าเอาไป เอาที่ เป็นดอกขาวๆแบบนี้จ้ะ ต้นนี้เกิดเองตามธรรมชาติแล้วก็ คนปลูกก็มีจ้ะ เกิดเองตามธรรมชาติก็มีนั่นดอกมันใกล้สิหล่นแล้ว เดี๋ยวก็เป็นหมากเดี๋ยวจะมาเก็บหมากให้เบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้บ่เอาจ้ะมันสิออกขมๆเอาดอก ขาวๆจักหน่อย โอ้ย ตำแย่ตำแย่ นี่ สวยๆแบบนี้ มีหลายอยู่พุ่นพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บจักหน่อยกะ โอ้ย นี่จ้ะ เด็ดๆเลย เดี๋ยวค่อยไป แบบนี้นะจ๊ะ สวยมากเลยจ้ะ ก็สิได้เต็มกระตาแล้วอีกนิดนึงจ้ะ ข้างบนก็สิบ่เอา มันเอาบ่ได้ <laughs> กลับไปบ่อนเก่าจ้ะพี่น้อง กลับมาเอา ก็จะเต็มแล้ว เมื่อหนึ่งถ่ายกล่อง จับกล่อง บ่แม่นถ่ายกล่อง จับกล่องพี่น้อง มันก็เลย พี่น้อง เดี๋ยวอีกกำสุดท้ายจ้ะ อึ๊บ หญ้าตำแย หล่นหมดแล้ว อันนี้บ่เอาจ้ะ คิดว่าหาดอกขาวที่สุด นี่จ้ะ อันนี้คือใบและดอกอ่อนจ้ะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ สังเกตเบิ่ง อ่า ลำต้นอยู่ข้างในมันก็เป็นแบบนี้จะเป็นจุดจุดจุดแบบนี้ อืม ใบ ถ้าดอกอ่อนอย่าไปเอาจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกอ่อนอย่าไปเอา ต้นเขาก็สิเป็นแบบนี้ พุ่มอันสีขาวๆ แล้วมันจะเป็นหมากนะจ๊ะ นี่ ที่มันโลน อันนี้คือมันโลนกำลังจะเป็นหมากจ้ะ แบบนี้กำลังจะเป็นหมากเห็นไหม กำลังเป็นหมาก อืม มีผสมกันดอกอ่อนดอกแก่ดอกที่ร่วงไปแล้ว อืม อืม อันนี้ก็ เริ่ม ดอกบานแล้วก็ โอเคพี่น้องไปเก็บ แล้วก็อันจะไปเฮ็ดเป็น ข้อยก็บ่รู้ว่าต้นอันเป็นแบบจั่งใดพี่น้อง ต้น มาเบิ่งยอดกะมันยังลายๆพี่น้องจ๋านี่ สิเป็นอัน แบบนี้ บางคนก็บ่รู้ก็ศึกษาเบิ่งดีดีเด้อบ่แม่นไปเก็บสุ่มสี่สุ่มห้า มีพิษมีอิหยังเดะ เออ บ่อึดพู้นน่ะพี่น้องพู้น นี่เบิ่งเอาโลดพี่น้องตำแยฝรั่ง ฝรั่งมันก็เอาไปกินอยู่เดะ อืม ตำแยฝรั่งบ่คือตำแยบ้านเราอู้อู้ เออพู้นน่ะไปบุกมาเก็บดอกไม้ ไปกะตาหนึ่งพอดีพี่น้องโอ้ยเบิ่งก็สิให้ผู้เจ้าเบิ่งตำแย นี่เบิ่ง ว่าสิฟ้าวไปเอายาหม่องใส่พี่น้อง ประคบเย็นประคบร้อนก็ว่ากันไปโอ้ยแม่พู้นน่ะแพ้แพ้ พู้นน่ะ บ่ไหวเดะมันตำแยเนาะก็คำว่าตำแย มาจ้ะ สุดท้ายแล้ว โอเคจ้ะเพื่อนๆ ดอก สุดท้ายค่ะ เต็มกระตาพอดี นี่เด้อจ้ะใบเป็นแบบนี้นะเดี๋ยว ให้ดูอันนี้คือดอกอ่อนมัน ใบ ใบเขาจะเป็นแบบนี้จ้ะ ดูชัดๆโอ้ยมือข่อยขอโทษหมากแอปเปิลดกดกนะจ้ะ ซิมเบิ่งก่อนมันส้มบ่ ยังฝาดอยู่ เออเออใจจังให้มาเก็บเอา <laughs> ต้องรอทั้งกิน มันยังฝาดอยู่พี่น้องอืม ฝาดอยู่เดี๋ยวจัก อาทิตย์จั่งสิมาเก็บเอา ตัดเป็นอัน ตากแดดเพิ่งลมไว้ ซะก่อนแล้วจั่งสิเอาเข้าไปในบ้านจ้ะฝนสิตกมื้ออื่น ตากไว้อันข้อยสิเฮ็ดเป็นชาจ้ะพี่น้องตากแห้งเอา บ่ได้เฮ็ดเป็นน้ำซับน้ำซับเฮ็ดอัน บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกจ้ะน้ำซับเฮ็ดง่ายง่ายพี่น้อง อืม ตากไว้จักให้มันนั่นกรอบกรอบจั่งสิเอาเข้า แพ็กใส่ขวดใส่ถุงกลับบ้านจ้ะสิเอากลับไทย พี่น้อง